เรียกว่าตอนนี้ซัดกันนัวแล้วนะครับสำหรับกรณีของเสือแป้งนาโนดซัดกันยังไงน่ะหรอครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวว่าไอ้แป้งเนี่ยหนีไปอยู่อินโดนีเซียแล้วล่าสุดครับวงในเขาเล่ามาบอกยังไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจเรามี TikTok ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับได้มีความพยายามตามหาเบาะแสของเสือแป้งนาโนดนะนาโนดขออภัยอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับมีการระดมเจ้าหน้าที่ทั้งทางบกทางอากาศ ทางทะเลด้วยนะไปถึงขนาดนั้นแล้วนะระดมหน่วยตำรวจน้ำหน่วยสืบสวนปราบปรามสตูลปากบารากรมศุลกากรกรมศุลก็ด้วยเหรอเนี่ยซึ่งการตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายในทะเลอันดามันอย่างต่อเนื่องคืออ่าวไทยอาจจะอยู่ฝั่งหนึ่ง อันดามันจะอยู่ฝั่งหนึ่งที่มีสึนามิสูงๆอ่ะซึ่งมันจะออกได้หลายประเทศมากถ้าดูในแผนที่จะเข้าใจนะขอแผนที่ขึ้นมาโชว์หน่อยละกันโดยได้มีการนำเรือตรวจการลาดตระเวนตั้งแต่น่านน้ำรอยต่อตั้งแต่ตรังนะครับไปจนถึงมาเลเซียตรังยันมาเลเซียลาดตระเวนคุณผู้ชมคิดว่าไอ้แป้งมันหนีไปตั้งกี่เดือนแล้วนะ มันจะอยู่ให้จับไหม เป็นผมผมก็ไม่อยู่นะลาดตระเวนแก้เขินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางการข่าวนะฮะเชื่อว่าเสือแป้งเนี่ยนะหนีไปเกาะลังกวีโอกาสที่จะถูกตำรวจมาเลเซียจับส่งเมืองไทยมีโอกาสสูงมากเพราะมาเลเซียเข้มงวดเรื่องสิ่งของผิดกฎหมายแม้แต่ชาวโรฮิงญาที่เข้าไปก่อนหน้านี้ก็ยังโดนจับดำเนินคดีเลยหากเสือแป้งขึ้นเรือสปีดโบ๊ทหนีไปหลบซ่อนที่จังหวัดอาเจาะประเทศอินโดนีเซียมันเป็นไปไม่ได้นี่สายข่าวความมั่นคงเขาบอกเขาไม่เชื่อหรอกว่าแป้งอ่ะจะไปได้เพราะว่ามันต้องเดินทางต้องประมาณ300กิโลต้องใช้น้ำมันถึง 2,000 ลิตรส่วนเรือเร็วเนี่ยที่มีเครื่อง250แรงม้าประมาณ4เครื่องถึงจะโต้คลื่นได้โอ้โหแสดงว่า ในการหลบหนีนี่ต้องใช้เรือที่ต้องบรรทุกน้ำมัน 2,000 ลิตร แล้วก็ต้องมีเครื่อง4เครื่อง หรอ เคยได้ยินเรื่องเล่าไหมครับว่า มันจะมีเรือปริศนาขายน้ำมันเถื่อนอยู่แถวนั้นนะ เรือปริศนา แล้วทำไมเสือแป้งจะไปเรือปริศนามั่งไม่ได้ไงโดยเจ้าหน้าที่เชื่อนะครับว่าเสี่ยแป้งน่าจะสับขาหลอกเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาอาจจะหลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่พัทลุงสงขลาหรือสตูล3จังหวัดเลยนะเนี่ยส่วนกรณีที่มีภาพวงจรปิดเนี่ยนะครับที่บันทึกภาพนายสุเชษฐ์หนึ่งในผู้ต้องหาที่โดนแจ้งข้อหาพาเสี่ยแป้งหลบหนีนั้นได้มีการยืนยันกับสื่อมวลชนนะครับว่าเขาเป็นกรีดยางจริงๆที่ปรากฏในคลิปตอน 5:29 น.ใส่เสื้อสีม่วงขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้ามัสยิดอันนั้นน่ะเป็นการไปกรีดยางแบบปกติโดยหลังจากนี้จะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วเพราะว่ากลัวกระทบกับรูปคดีอย่างไรก็ตามนะครับยืนยันว่าภาพดังกล่าวไม่ใช่ภาพตนแน่นอนเนื่องจากว่าตนเนี่ยไปกรีดยางจริงๆหลังจากนั้นนะครับก็มีความคืบหน้าอีกหลายอย่างปรากฏมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทางว่าที่ร้อยตรี ชัชวาลบำรุงวงศ์ทนายความนะครับมอบหมายจากครอบครัวเสี่ยแป้งเข้ายื่นหนังสือถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีก็คือนายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์โดยอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยข้ามขั้นตอนในการเข้าตรวจค้นบ้านและครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยนี่ในมุมของครอบครัวเสี่ยแป้งเริ่มสู้กลับแล้วมาดูมุมตำรวจบ้างสิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับเปิดเผยว่ามีการเข้าค้นของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นการทำตามขั้นตอนไม่ได้ข้ามขั้นตอนนะเพราะครอบครัวอ้างว่ามีการห้ามไม่ให้ถ่ายภาพขณะตรวจค้นก็ไม่ได้ห้ามนะตอนนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดที่ครอบครัวไปร้องจึงยังไม่สามารถชี้แจงได้ส่วนเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวเสี่ยแป้งนั้นนะครับยืนยันว่าให้ความเชื่อมั่นได้เพราะมีตำรวจดูแลความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าไปคุกคามแน่นอนส่วนหมายค้นของเจ้าหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานไปยื่นขออนุมัติกับศาลตำรวจที่พัทลุงชี้แจงมาสั้นๆแค่นี้เลยคือครอบครัวเสี่ยแป้งเนี่ยที่โดนตำรวจบุกค้นบุกกระหน่ำสอบปากคำเข้าไปตรวจค้นให้ทนายความแต่อันนึงนะต้องเข้าใจว่าเสือแป้งนาโนดเนี่ย ไม่ธรรมดา ผ่านประวัติการต่อสู้คดีอุกฉกรรจ์มาเยอะลำพังขั้นตอนอย่างเงี้ยเขารู้ดีไม่แพ้ตำรวจหรอกการที่ไปยื่นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยก็เพื่อจะเป็นการขัดขวางการติดตามจับกุมตัวของเขาเองนั่นแหละครับคนที่จะได้ประโยชน์อย่างถึงที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูว่า หมากกระดานนี้ของเสือแป้งจะใช้ใครในการเดิน อันนี้มัน กลยุทธ์สามก๊กหรือเปล่าเนี่ย ส่งคนอื่นไปรบแทนตัวเอง กลยุทธ์นี้ไม่ได้โม้นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าล่าสุดเนี่ย DSI รับเป็นคดีพิเศษแล้ว